C S S Battle Challenge
C S S Battle Challenge เนี่ยเป็นซีรีส์ที่เหมือนกับ Diary ว่าเราฝึก C S S ทุกวันโดยการใช้ C S S Battle ในแต่ละวันเนี่ยเราจะทำหนึ่งอันถึงสองอัน แล้วแต่เราเราก็พยายามอัพคลิปลงทุกวัน แล้วก็จะพยายามทำในทุกๆวัน ซึ่งรับประกันตัวเองไม่ได้ว่าจะทำได้ทุกๆวัน ก็ รอดูแล้วกันว่าจะมีกี่ อี พี ในคลิปแรกเนี่ยก็ยังมีความ easy อยู่ ก็จะเป็น equal ก็ต้องยอมรับว่ามีการสะกดถูกไม่ถูกบ้าง เพราะว่ามันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวแนะนำขึ้นมา เพราะฉะนั้นอะเรา กลัวว่าเราจะพิมพ์ผิดเราก็เลยไป search ว่าแบบ absolute เขียนยังไง rotate เขียนยังไง แล้วก็มีไปหาความรู้เพิ่มเติมในระหว่างทำมั่งมันก็เลยจะนานหน่อย ความจริงแล้วทำไปประมาณ สิบเจ็ด นาที ซึ่งมันนานมาก ก็จะปรับปรุงหวังว่าตัวเองจะ ใช้เอ่อเขียน C S S เก่งขึ้นเรื่อยๆ